สวัสดีครับ ผมพงศธรสุขพงศ์จากรายการทันโลกกับไทย PBS นะครับ เมื่อเราพูดถึงการประชุมสมัชชาใหญ่สหประชาชาติหรือ UNGA จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีในวันอังคารที่ 3 ของเดือนกันยายนครับ แต่ปีนี้พิเศษขึ้นมาหน่อย เนื่องจากครบรอบ 80 ปีการก่อตั้งสหประชาชาติ หลังจากโลกเผชิญกับความโหดร้ายจากสงครามโลกครั้งที่ 2 ครับ การประชุมในปีนี้จัดขึ้นท่ามกลางความท้าทายรอบด้าน โดยเฉพาะความขัดแย้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสงครามอิสราเอลฮามาส สงครามรัสเซียยูเครน มาจนถึงความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชา ขณะที่สหประชาชาติเองก็เผชิญวิกฤตศรัทธาจากหลายประเทศที่มองว่าเป็นเพียงเสือกระดาษไม่สามารถแก้ไขปัญหาความขัดแย้งที่เกิดขึ้นทั่วโลกได้ เพราะฉะนั้นการประชุมในปีนี้จึงมีความสำคัญเป็นอย่างมากครับ ผมมีโอกาสพิเศษนะครับ ได้ติดตามคณะของกระทรวงการต่างประเทศไปเข้าร่วมการประชุมสมัชชาสหประชาชาติในปีนี้ที่นครนิวยอร์กของสหรัฐ ชวนติดตามกันตั้งแต่วันพุธที่ 24 กันยายนเป็นต้นไปครับ